เอ้าใครโทรมา บ๊ายบายเพื่อน เดี๋ยวเจอกันนะ อ้าวเหรอ อ้าววันนี้เธอไม่กลับบ้านเหรอปิ่น หมายถึงยังไง อ๋อ ค้างคืนที่บ้านเพื่อน อืม ได้ ได้ โอโอเค โอเค ฮัลโหล คุณอาอเล็กซานดราเหรอคะ อ้าว อ๋อ กลับอาทิตย์หน้าเหรอคะ คุณนายจะไปไหนเหรอคะ อ๋อ ไปดูแลไร่ อ๋อ ไร่ส้มใช่ไหมคะ สวนส้ม อ๋อค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อยู่คนเดียวได้ค่ะ ค่ะ โอ้ยไม่พากันอยู่แบบนี้ยุงก็เข้าละสิ ใครมาอีกละเนี่ย ไม่มีใครมานี่เออใครมาจะกันอีก แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย อุ้ยหกโมงสิบแปดแล้วต้องรีบไปรับเซเลน่าจากโรงเอ้ยจากมหาลัยนะเนี่ยอืม โอ้ย ลืมไปนี่หนาว่าเซเลน่ามันไปกับเจมมี่เอ้ยไม่ใช่เจมมี่สิโอ้ย ปีน ดีนะฉันพูดเผื่อไปพูดก่อน ใครมาอีกละโอ๊ย เมื่อย เริ่มกลัวแล้วอ่ะ เสียงกระดิ่งเสียงประตูเปิด ไม่เห็นมีใครเลย โทรไปรับเซเลน่าดีกว่า ฮัลโหล อืม <laughs> โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เซเลน่า <laughs> เซเลน่า คือ คือ ฉันกลัว ให้ฉันไปรับเธอมาได้ไหมมาอยู่เป็นเพื่อนฉันนะ คือว่า ปิ่นก็ไม่อยู่ เอ่อใครก็ไม่อยู่คุณนายอเล็กซานดราก็ไม่อยู่อ่ะ เธอมาอยู่เป็นเพื่อนฉันนะ นะ โอเคโอเค